สวัสดีครับท่านผู้ชม
เพิ่งกินข้าวได้2 วันเองเนี่ยตั้งแต่
กำลังกินโกโก้ครั้นช์
วันที่เขาไปเล่น
ขอให้สำหรับเสียงรบกวนแล้วก็เสียง
ไพ่วันสุดท้ายคือวันอาทิตย์นู้นเนาะ
แปลกๆของพวกแกทั้งหลายด้วยนะ ที่ผมกินโกโก้ครั้นช์ใส่นมอยู่
เอออาทิตย์นู้นแหละแล้วพอ
นะ
วันจันทร์
วันนี้จะมาเล่นอะไรก็
ก็
เกม
เหมือน
Solar
จริงๆแล้วตอนนั้นน่ะเขาก็ถ่ายเป็นเลือดแล้วแหละ
Smash ครับ
ถ่ายมาเป็นเลือดมาประมาณเกือบเดือนหนึ่งละ จนมันถ่ายเสร็จ
อ๋อ
อืม แล้วพอไปเล่นไพ่ครั้งสุดท้ายวันอาทิตย์
แบบ ก็จะมีวิว
วันจันทร์วันอังคารหาหมอ
อะไรต่าง
เพราะว่าถ่ายถ่ายเนี่ยเป็นเลือดถ้าไม่ถ่ายก็คือไม่ถ่ายเลย4
ๆตอนนี้นายอยู่แค่
วัน
25 นาทีแล้วกัน
สี่วันเลยนะอืม
โอเค แปลภาษาอะไรก่อน
พอมาบ้านปุ๊บ
เกมนี้สามารถแปลภาษาแล้วก็กราฟิกได้ด้วยนะ
ถ่ายพวดพวดพวดสี่ห้าครั้ง
ภาษาเป็นภาษาไทยนี่แหละข้อดี
แล้วทุกครั้ง เที่ยวแรกก็จะออกมาเป็นเลือดเลยเป็นน้ำเลย
ไปที่เซต สิของก็ เนี่ย
คือมันผิดปกติตั้งแต่แรกแล้วตาก็บอกว่าเอ้ยมันไม่ปกติแล้วนะอย่างเงี้ยแต่ตาก็ไม่กล้าพูดเพราะว่า
ระบบ Smash ทำลายดาวเคราะห์ 10 ดวง ดาวเคราะห์10ดวง
ลิสีดวง
นี่คือดาวเคราะห์
เออ
นี่ก็จะมีนี่
ตาก็ไม่กล้าพูดเพราะเขาชอบหาว่าตาไปแช่งเขา
อันที่แรกก็เป็นเมโทรโออุปกาศ
ตาก็ไม่กล้าพูดได้แต่พูดว่าเอ้ยมันไม่ปกตินะ
นี่ ที่ได้ ที่เก็บปรับ
อะไรเงี้ย
โอ้โห แบบนี้เรามีโอซิ
โอ้โหแล้วถ่ายเป็นเลือดเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ยังฝืนยัง
นี่ ก็
คือตัวเองมั่นใจว่าไม่เป็นอะไร
แล้วก็อันนี้ ก็เป็น
เขาชอบพูดกับเราว่าเขาอะ
ดับเบิล
ไม่มีทางหรอกเขาอะตายยากเขาพูดอย่างเงี้ย
ก็ใส่บอกนิดหนึ่ง
เออ
หาได้แล้วก็อุ้ยขออภัยสำหรับโฆษณาลิงนะ
ใช่ใช่ แล้วเขา
เดี๋ยวผมมีวิธีแก้
ใช่ แล้วกินอะไรก็เขาก็ระวังนะ
ผิดอันโทษ
ทำไมไม่รู้ตางงมากเลย
ต่อกันอันนี้เป็นดวงจันทร์
แล้วถ่ายก็ถ่ายทุกวัน
ดวงจันทร์เป็นยังไงขออภัยสำหรับที่
ไม่เคยจะแบบหมักหมมเลย อืม
ดู ความมะละกอ ถ้าทำเป็นหลุมดำ
แล้วเขาเป็นอ่ะเนี่ย
หลุมดำ
แล้วตอนแรกเขาไปตรวจที่กรุงเทพพัทยาเนาะ วันอังคารอ่ะกรุงเทพพัทยาเขาก็ อัลตราซาวด์เพราะว่ามีอาการอย่างเงี้ยเขาต้องอัลตราซาวด์ท้องก่อน
และอันสุดท้าย
เจอก้อนเนื้อ
ตุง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 
พอเจอก้อนเนื้อปุ๊บเขาให้ admit เลยเพื่อที่ตอนเช้าจะส่องกล้อง พอส่องกล้องก็
โอเค
เจอเลย เจอเนื้อร้ายเขาก็บอกถ่ายได้เลย
อันต่อไปอันที่สองก็จะเป็นอันนี้คืออะไร
แล้วทีนี้เขาก็
เป็นติ้วติ้วฮะเราสามารถวาดรูปได้ไหมวาดรูปได้
ต้องการที่จะไป โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ที่กรุงเทพอ่ะ เอาไปกว่าจะติดต่อกว่าจะหมอ
นี่
จะว่าก็เกือบอาทิตย์นึงอ่ะ
ต่อไปก็เป็นอันนี้ มันสี่อันสามารถปรับได้ถึง 1,000 เลยด้วยซ้ำนะเนี่ย นี่คือความเร็วผมจะปรับความเร็วเท่าเดิม
ตัดแต่ยังไม่ตัด เขาตัดทางเดิน
ดูทีเดียว
ของมันก่อนโดยการเอาไส้ออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะคะ
100
ตรงนั้นก็มันยังลามไปไหนไม่ได้ไงมันก็อยู่แค่ตรงนั้น
อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้
เขาว่า
สงอสีแดงโต
อืมเทพมันเข้าต่อมน้ำเหลืองแล้วอะ
ก็อันนี้
มันขั้นที่เท่าไหร่ล่ะ
ผมจะ
สามแล้ว เออ ใช
มี่ที่จะบอก เกมนี้สามารถทำลายดวงอาทิตย์ได้จริงๆนะนี่
โอ้
นี่ใช่ไหม
อืม
ซุปเปอร์โนวาเกิดแล้วมาแล้วซุปเปอร์โนวา
ขั้นสองเข้าสามเนี่ย มันจะลังเลว่าจะเข้าต่อมน้ำเหลืองหรือไม่เข้าแต่เนี่ยพอไปจุฬาภรณ์เขาเช็คแล้วว่าเข้าต่อมน้ำเหลืองแล้วอะ
ตูม
แล้วหมอก็ยังไม่บอกว่าขั้นที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้ว่าเข้าปอดหรือเปล่า คือเขาเป็นเยอะมากมากอ่ะ
มาอันต่อไปเป็นอันนี้
โอ้ตาก็ทำใจไม่ได้เลยเจ็บร้องไห้ทุกวัน
ให้อยู่อันนี้ ว่าผมจะทำอะไร
ตีสามตีสี่แต่ยังนอนไม่หลับอ่ะ แต่ว่า
อันสุดท้ายก็เป็นอันนี้
เออทางนู้นน่ะเขามีประสบการณ์เรื่องมะเร็งเพราะเขาเป็น
นี่แน่
เขาก็รักษาแล้วก็อาหารการกินอะไรจนเขาหายอยู่ทางนู้นดีอย่างหนึ่งเขาดูแลดีมาก
อันนี้สามารถ ขับแสงข้างนอกได้ด้วยโอ้ยโคตรสวย ตูม ว้าว
อืม
อันใหม่ที่ผมคิดได้ก็คือ
ทีนี้ ไอตอนช่วงที่ว่ารอหมอนัด
นี้เก่า
จะผ่าไม่ผ่าเนี่ยแต่รู้แล้วว่าเป็นอ่ะเขาเครียด
พาใหม่ อันนี้กับอันนี้เก่า เอ้ยอันนี้กับอันนี้ใหม่
พอเครียดแล้วก็มาเนี่ยเขาก็ซึม
อั นนี้กับอันนี้อันนี้
ซึม แล้วก็แบบถามว่ากังวลไหมก็บอกว่ากังวล
ใหม่ อันนี้ใหม่โอเค ต่อกันที่หมดแล้วนี่หว่า
อืม
อันนี้เป็น
อืมแล้วเนี่ย
เอเลี่ยนบุก
พอไปนอนโรงพยาบาลตั้งแต่วันพุธ พอเหมือนอยู่ใกล้หมอเนี่ยเขาดีขึ้น
ปิว มาก็
กำลังใจเขาดีขึ้นถามว่าดีเออเพราะว่าอยู่ใกล้หมอแต่ตอนที่อยู่บ้านเนี่ยเขาเครียดตารู้เลย
อีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นการทำลายโลก ช่วงแรกๆการทำลายโลกมีแค่อันนี้กับ
ผอมแก่เลยอะ น้ำหนักลงจาก
ดวงอาทิตย์
เออเนี่ยมีแต่คนพูดว่าหน้าดำนะน้ำหลีอะน้าหลีเขายังบอกเลยว่า ทำไมมันหน้าดำนักล่ะ
ก็จัดไป
เออแล้ว
ว่า
แล้วจากที่เขาน้ำหนัก
อันนี้ก็จะเป็น
65 น่ะ ก่อนที่เขาจะเข้าโรงพยาบาลน่ะเขาเหลือ56เองอะ
ลอง หยิบโอเคทำตรงนี้
เออ
สายเนี่ยก็จะทะลุโลก
เขายังผอมกว่าตาคิดดูดิ
นี่แหละอะไรคือโลกอากาศ
แขนเหลือนิดนึงเสื้อผ้าเงี้ยหลวมโค้งเลย โอ้
ป้องกัน
ตาเห็นแล้วแบบ
ก็ป้องกันได้จริงด้วย
ตาโทรมาก่อนหน้านี้สัก3
ใช่
วันนะตาก็ยังร้องไห้อยู่เนี่ยแต่เนี่ย
ปึ้ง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 แบบเนี้ย
พอเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาดีขึ้นอ่ะ ตาก็ดีขึ้นตาก็เลยกินข้าวได้เหมือนกัน ตาก็น้ำหนักลดไปกิโลหนึ่งกันเครียด โอ้แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ เออเราให้ทำกำลังใจตลอดไลน์คุยกันตลอด อืม จะว่ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงจะไลน์มาบอกแล้วเดี๋ยวตาส่งข่าวเนาะ
ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนอีกแล้ว นี่เป็นแบบนี้ดูแล้ว ให้ลองกันต่อได้ พรุ่งนี้จะเป็นการรีวิวเบเบถ้าไม่ก็จะเป็นคลิป ขึ้นเกมเหมือนเดิมนะ นี่ ช่องนี้ ให้ได้มีสาระบ้าง ห้องใดก็มีสาระอยู่แหละแต่ NJ ก็ไม่ค่อยมีสาระหรอกเฉพาะเกมอะแต่ก็มีสาระนานช่วงอัปเดตเนาะ แล้วก็อ่ะอันนี้คืออะไรก็คือกด แบบนี้อันนี้ก็คือแบบนี้ อันนี้ก็คือแบบนี้โอเคเข้าใจตรงกันนะ สุดท้ายมัน นี่คือไซตามะผมก็ตั้งชื่อนะเพราะว่ามันโหดจริง เราก็หายไปเลย จึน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 ดึนดึน ซึ่งมันโหดจริงไหมก็ดูเรื่องป้องกันนี้ดี แล้วก็ป้องกันกัน นี่ ชั้นหนึ่งแล้วก็จะหลายๆชั้นต่อเนื่องกันเนาะ มัดธรรมดาพร้อม ชึบ เริ่มป้องกันกระจอก
ว่ามีพวกมนุษย์ล่วงล้ำเข้ามาในหิมพานต์
หลบก่อนเหรอ
คุณมันก็มาถึง
แล้วเขาก็อธิพเจ้าก็หายว่าไปต่อ
ในจักรวาลนี้ ท่านล่วงรู้ทุกสรรพสิ่ง
ยอด
ไอ้มนุษย์นั่น
บุ้ง
มันคือคนที่ข้ากำลังตามหาอยู่ใน
มีช่องอื่นชื่อช่องเดียวกันเป๊ะ
อาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้
เลย
สัตว์ทุกอย่างล้วนมีสองด้านเสมอ
ตอนนี้เราเนี่ย
ทุกสรรพชีวิต ล้วนมีหนทางชนะตัว อะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิด ท่านพูดจาวกวนข้าไม่เข้าใจ จะเกิด อะไรขึ้น ท่านล่วงรู้สิ่งใด จงเร่งบอกข้ามา ข้าไม่อาจล่วงรู้สิ่งใดได้ชัดเจน หากแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดแล้ว ด้วยอำนาจแห่งกรรม
ดูเกาะให้ดี มันพร เป็นยังไง ช็อกไปหนึ่งเต็บ แน่จริงก็มาดาวนี้ดิอ้าวได้เม็กซีชินวัดใช่ไหม ตัวไหนคือวันพานนะ วันพานหนึ่งตัว วันพานตอกเป็นแบบนี้แต่ข้างในไม่โดนทำลายเว้ย นี่แหละคือข้อเสีย มัดเอา
ข้าสองคนคงส่งพวกท่านได้แค่ตรงนี้นะ เราเอาไว้เดี๋ยวคงได้เจอกันใหม่
มัดรั่วพันหนึ่ง อ้ายหมดแล้ว ชิง เทพเจ้าของคอของ
พวกเราคงต้องเดินทางแล้วล่ะ ตอนนี้ชาวเมืองจะตามมา
อะไรกันครับเนี่ย
แล้วนี่ แล้วเจ้าชื่ออะไร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ตัว โอ้ เยอะขนาดนี้จะมีวันที่เรา บัดดูโลกของ สินจูพันกร มันแหลกนะก็ระวังการแสบตาด้วย ครับผมบอกว่าผมไม่ได้ใส่แว่นตานะตอนเนี้ย ไม่ได้ใส่ตื้ออะไรเลยใส่แต่ชุดนอนเนี่ย ได้เสียงไหมในหลายใบเวท เสียงเดิน จบคลิปต่อเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีตรงนี้เดี๋ยวฮาร์ดิสคืออะไร ดาวนี้มีพลังพิเศษไหมมี นะ พอเราใช้หลังจากสามารถ ปล่อยลงไปตักตังใส่ตรงนี้เดี๋ยว มายังไง โอ้ ดาวมันจะกระจายนี่แหละ เราป้องกันซอโล่ป้องกัน ที่จะเป็นแบบนี้จบคลิป เท่าดีสวัสดีคลิปหน้าจะเป็นอะไรมีอยู่สองทางเลือกคือเกม ทำมาก็รีวิวเกมแค่นี้นะขอบคุณไปคลิป